ถ้าพี่เดาะบอลได้สามร้อยครั้ง ผมจะไปกราบเท้าแม่ครับ ถ้าพี่หนึ่งเดาะบอลครบสามร้อยบอกให้เพื่อนไปกราบแม่นะ โอเคนะ หนึ่งสอง
สองสามสี่ ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสามร้อย
เย
แล้วเรื่องกลับแม่นะ
้ เย้ ขอบใจน้องอะไรนะ
เป้ครับ
น้องเป้นะครับผม น้อง
ปุนครับ
น้องปุณ
น้องกบครับ
น้องกบนะครับผมที่มาถ่ายคลิปให้พี่หนึ่งนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ